ประวัติเทพเจ้าหล่ำฮู้เฉียนโซยหรือหล่ำฮู้อ๋องเอีย อย่างที่บอกไปหลายคลิปนะครับว่าพระฮู้สามารถมีได้หลายพระองค์เพราะฉะนั้นอย่าไปยึดติดนะครับว่าประวัติองค์นั้นต้องเป็นแบบนี้ หล่ำฮู้เฉียนโซยหล่ำฮู้อ๋องเอียหรือหล่ำเจหุ่น เป็นชาวตุ้นคูในงุ่ยจิ๋วสมัยราชวงศ์ถัง ท่านเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน ดำรงชีพด้วยการแจวเรือ เมื่อครั้งเกิดกบฏอันลกซานกู้เอียวต่ออุ้ยและเตียวเจี้ย ยกทัพขึ้นพิชิตและใช้ให้ท่านเป็นแม่ทัพ ในตอนแรกท่านเข้าร่วมกับซองเฮียงเพื่อตามล่าคนทรยศ และต่อมาท่านถูกส่งไปที่เมืองซุนหยองหรือซุยหยานเพื่อจัดการกับเตียวซุน แต่ท่านได้รับรู้ถึงความเมตตากรุณาและความเป็นคนเด็ดเดี่ยวของเตียวซุนท่านเลยไม่กลับไปหาซองเฮียงอีกต่อไปแม้จะได้เสนอเงินเป็นจำนวนมาก หลังจากที่ท่านได้ตัดสินใจอยู่กับเตียวซุนเจฮุ่นมีความชำนาญในการขี่ม้าและยิงธนู ถ้าเห็นโจรในระยะ109เขาสามารถยิงธนูให้ตายได้ เมื่อเมืองซุนหยงถูกปิดล้อมและเจฮุ่นนำทหาร30นายบุกฝ่าวงล้อมออกไปเพื่อขอความช่วยเหลือ ท่านมีความกังวลที่จะพบกับผู้บัญชาการทหารนั่นคือเหอลันและจิ้นเบงแต่ทั้งสองได้ปฏิเสธที่จะส่งทหารมาช่วยแต่ก็ยังรักในความสามารถของเจฮุ่น โดยเขาบังคับให้เจฮุ่นอยู่เพื่อรับประทานอาหารร่วมกับเขา ในระหว่างนั้นเจฮุ่นก็หลั่งน้ำตาออกมาอย่างเสียอกเสียใจพร้อมกับกล่าวว่า เมื่อเจฮุ่นมาชาวซุนหยองไม่ได้กินอาหารมากว่า1 เดือนแล้วแม้ว่าเจฮุ่นอยากจะกินคนเดียวแต่เขาก็ไม่สามารถกลืนลงไปได้หลังจากพูดจบเขาก็ดีดนิ้วและเดินทางกลับ ต่อมาเนื่องจากขาดความช่วยเหลือเมืองซุนหยองจึงแตกและทหารทั้งหมดถูกจับกุม ด้วยความเด็ดเดี่ยวของเจฮุ่นที่ไม่เกรงกลัวแม้แต่ภยันอันตราย และได้พูดด้วยรอยยิ้มว่าถ้าเราต้องการทำอะไรสักอย่างเราต้องพูดและเราไม่กลัวตาย อย่ายอมจำนนแต่จงเป็นวีรบุรุษและมีเมตตา หลังจากสิ้นอายุขัยดวงวิญญาณของเจฮุ่นได้ขึ้นสู่สวงสวรรค์ องค์หยกของทรงเตได้แต่งตั้งให้ท่านดำรงตำแหน่งลำฮู้เฉียนโซยหรือลำฮู้อองเอียตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ถ้าประวัติผมเล่าไม่ตรงกับที่ท่านไหนทราบมาต้องกราบขออภัย วันนี้Peang-An Channel ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ